อ่าโอเคโอเคพี่หว่องมาแล้วพี่หว่องมาแล้ว อ่ามาใหม่มาใหม่พี่หว่องเปลี่ยน
หนึ่งสองสามสี่เอออันนี้มันเป็นนะเออ อันนี้ฟังดูก็เป็นเหมือนกัน
โจกโจกเนี่ยผมว่ารับก็ยังเป็นเลยเนี่ยเนี่ยผมอัดวิดีโอให้แล้วนะแต่สัญญาณมาดีอะครับห้าเก้าห้าเก้าตลอดครับผมเปลี่ยน
หนึ่งสองสามสี่เออทำไมมันยังเป็นวะเมื่อกี้คุยกับบ่าวกล้วยไม่เป็นแต่นี่มันยังเป็นอยู่เลย
เอาแต่ตอนนี้หายเครื่องนี้หายคนละเครื่องกันเหรอ
อันนี้หายแล้วเหรอ
ใช่ใช่มันไม่เหมือนกันอ่ะเอาสองเครื่องไม่ได้หรือเครื่องเดียว
กดไมค์คนละตัวครับไมค์คนละตัว
เอาเป็นงั้นไป
โอละโอละ อ๋อ เดี๋ยวนะความถี่ไม่ตรงเออคิดว่าอยู่ตองห้าเดี๋ยวนะผมฟังตัวเองด้วยตอนเนี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้า เอออันนี้ไม่เป็นใช่ไหมอ่าผู้กองเว้ย
ไม่เป็นครับไม่เป็น
อันนี้ไม่เป็นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ไม่เป็นนะ
ครับครับไม่